สวัสดีค่ะ จุลินค่ะ Arunee Channel นะคะ ซุปเด็ดซอสโดนลูกชิ้นปัง เดี๋ยววันนี้จะพาไปติดตามความอร่อยกับซอสเย็นตาโฟร้านคุณจิราภา ที่ชุมพรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าร้านคุณจิราภา ลูกค้าตอบรับเป็นไงบ้างแล้วก็ลูกชิ้นของเราเนี่ยอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวยังไงติดตามกันมาเลยค่ะ
ชื่อแอนนะคะ ชื่อจิราภา เป็นเจ้าของแฟรนไชส์อรุณีภาคใต้สาขาชุมพรค่ะ ขาลงใต้ ขายมาแล้วประมาณ 2 ปีค่ะ ตอนนี้ยอดขายตอนนี้ก็กำลังดีเลย
แล้วก่อนหน้านี้คุณแอนทำอะไรอยู่คะ
ขายข้าวราดแกงอยู่ด้านในศูนย์อาหารค่ะ แล้วก็จะมีร้านซาลาเปาเป็นของตัวเองด้วย
เรารู้จักอรุณีเราได้ยังไงคะ
แถวจังหวัดชุมพรหรือว่าทางสายใต้ตรงนี้ยังไม่มีแฟรนไชส์อันนี้ เสร็จแล้วเคยไปทาน ก็รู้สึกว่าอยากจะเอามาลองขายให้ลูกค้าได้ลองทานบ้าง
ค่ะ
ก็เลย search เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต
อ๋อ แล้วคุณแอนได้ชิมครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ลูกชิ้นอร่อยมากค่ะ ไม่มีรสคาวเลย ไม่ผสมแป้งด้วย เป็นลูกชิ้นสดๆ เด้งมากเลย และสำหรับลูกค้าที่มาทานเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ลูกชิ้นอร่อยมาก ไม่มีกลิ่นคาวเลย
อืม
แซ่บมากเลยค่ะ ผมกินบ่อยมากเลย
อืม แล้วลูกชิ้นล่ะคะเป็นไงบ้าง
เนื้อแน่นมากค่ะ
อ่า
ชอบรสชาติค่ะ เพราะว่ากลมกล่อมมากเลย อร่อยไม่ต้องปรุงค่ะ
อ่า ค่ะอ๋ออร่อยไหม
ตอนแรกจะเป็นลูกค้าขาจรนะคะ แต่ว่าลูกค้าใกล้ๆเคียง ตอนนี้เราจะมีลูกค้าประจำแล้ว สั่งครั้งหนึ่ง10 ถุง 20 ถุงเพื่อไปส่งในโรงงาน
เมนูเด็ดๆในร้านนี่คือตัวไหนบ้างคะ
เป็นเย็นตาโฟ
โอ้
ต้มยำขายดีที่สุดค่ะ
อืม
เพราะว่าซอสโฟของเขาจะไม่เหมือนทั่วๆไป
อืม อ๋อแล้วร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนของชุมพรนะคะ
อยู่ในปั๊มปตท เคทีทุ่งคาค่ะ อยู่ข้างด้านในศูนย์อาหารเลย 66 หมู่ 6 นะคะ ตำบลทุ่งคา อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร จะมีซาลาเปา มีก๋วยเตี๋ยวอรุณี มีข้าวราดแกง ถ้าผ่านมาก็มาแวะชิมแวะทานกันได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 080-538-1396 ค่ะ
ทั้งซุปทั้งซอสลูกชิ้นก็ปลอดภัย แล้วคุณจะติดใจ
ซุปเด็ดซอสโดนลูกชิ้นปัง
ชัวร์ แล้วคุณจะติดใจ
แป้งจะนิ่มนะคะ ไส้จะเยอะ
นุ่มหอมมากค่ะไส้หมู อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ขึ้นชื่อจริงๆซาลาเปาคุณแอน ทับหลี